สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ หัวข้อที่จะทำ random วันนี้ก็คือ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดตอนนี้ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดตอนนี้ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ อย่าเครียดหรือซีเรียสมากนะคะ มันเป็นการเล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไปตึงเครียด ชีวิตก็เครียดพอแล้ว เข้ามาดูให้มันได้รับพลังงานและรู้สึกสนุกสนานนะคะ มันเป็นการเล่าเรื่องไพ่อะค่ะ ตรงหรือไม่ตรงใครก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ <laughs> เห็นมีคอมเมนต์อาจารย์ <laughs> แล้วก็นั่งแอบยิ้ม ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าคุณเนี่ยยังดูเรานะคะ บางคนก็คอมเมนต์น่ารักมากๆเลย ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กระดิ่งกิ้งกลางให้นะคะ ท่านผู้ชมที่มีใจรักสายมูสายดูดวง pick a card random เนี่ย น่ารักนะ บอกเลย พลังงานนี้มันเป็นพลังงานของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดในตอนนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดในตอนนี้ มาเช็คพลังงานของเขากัน แล้วมาเช็คเขาว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครเนาะนะคะนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่เหมือนดาบลม เป็นคนธาตุลมนะ เป็นคนที่เร่งรีบอะแล้วก็ใจร้อนหุนหันพลันแล่น คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในสถานที่โล่งกว้างๆ ไม่ชอบอยู่ในที่คับแคบ ใจร้อนนะคะ เวลาจะทำอะไรเนี่ย ใจเขาจะเป็นใหญ่ หรือเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ support คนเยอะๆ ในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน ในองค์กร หรือถ้าเป็นเจ้านายใครเนี่ย ค่อนข้างที่จะกระเป๋าหนากระเป๋าหนัก เขาเป็นผู้ให้อ่ะจริงๆแล้วเขาเป็นผู้ให้นะคะ บุคลิกเขาเป็นคนธาตุลม แต่ตัวเขาเองเหมือนน้ำที่คอยดับไฟตลอดเวลา เพราะเขาเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ย ปุ๊ดปัดโลดแล่น ทำอะไรแล้วทำเลยจริงจัง แต่จริงๆละความในใจของเขาคนนี้ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ เห็นความสำคัญกับบุคคลหรือคนที่เข้ามาหาเขาเนี่ย เขาอะรู้สึกว่าเขาอะให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามาหาเขามากๆนะคะ เขาใจดี เนื่องจากเขาใจดีนะคะ ขออนุญาตวางไว้แบบนี้นะคะ เนื่องจากเขาใจดีแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีสติและปัญญาดี เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาจะต้องตรองก่อน ถึงเขาจะใจร้อนก็จริงนะ ถึงเขาจะใจร้อนก็จริง แต่เขาตรองก่อน ตรองในความคิด ตรองในคำพูด ศึกษากระบวนการศึกษาโปรเจกต์หรือนิสัย ใจคอ อะไรก็แล้วแต่อะไรก็ตามนะ ช่วงบริบทหรือตอนเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะ จริงจัง ชัดเจน แจ่มแจ้ง ไม่ค่อยคิดอะไรที่มันเป็นที่คือมุมต่างมากหรือคิดซับซ้อนหรอก เนื่องจากตัวเขาอะ เจอปัญหาในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนแบบเจ้านายลูกน้อง หรือการแบ่งชั้นวรรณะ เขาเลยมีคติที่ว่าถ้าวันหนึ่งอะเขาอะเจริญเติบโตขึ้นมาใช่ไหมคะ เขาจะต้องดูแลลูกน้องให้เป็นอย่างดี แล้ววันนี้เป็นวันที่เขา ดูแลได้แล้ว เขาจะ support คนที่คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอด เขาเป็นคน ที่ค่อนข้างที่จะ คือรักใครแล้วรักจริงนะ คนคนนี้นะ เอาจริงๆ รักใครรักจริงไม่ติงนังจ้ะ โอเคนะคะ support ต่างๆนะ เราเป็น The Fool ชอบความอิสระเสรี ชอบ ใช้ชีวิตอิสระอะค่ะ คนปลดเกษียณอายุราชการก็ได้นะ คนคนนี้นะ หรือชอบอยู่ในสถานที่ที่มันโปร่งๆโล่งๆ ไม่ค่อยมีอะไรกักกันเขา แล้วก็ความคิดเขาอะจะลดแล่น แล้วทำอะไรอะเหมือนแบบเขาไม่ได้มี plan อะไรไว้มาก เพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย plan ที่เขาได้ plan ไว้ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เขาได้ทำไว้นะ มันได้ประสบผลความสำเร็จกับตัวเขาเองแล้ว เขาก็เลยไม่ได้คิดที่จะ มีกรอบของตัวเองมากนะคะ The Fool อยากจะอิสระนะคะ อยากจะอิสระ อยากที่จะ control อยากที่จะทำอะไรโดยที่ แล้วก็สมองเขาดีนะคะ เห็นไหม เป็น Infinity แล้วก็คิดอะไรที่มัน ตามวัยอะ ตามวัย ตามยุค ตามทันสมัย เป็นคนหัวทันสมัยนะคะ ไม่ได้เป็นหัวโบราณนะ ชอบแนวคลาสสิก เพลงฟังเพลงดูหนัง อะไรที่มัน สามารถทำให้เขาตื่นเต้นแล้วเร้าใจได้ อย่างเงี้ย เขาชอบนะคะ เขาชอบงานสังคม เขาชอบ ปฏิสัมพันธ์ การพูด การจา เจรจา กับคนที่ค่อนข้างที่จะมี mindset ดีๆ หรือพลังงานดีๆ ที่มันจะเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะมีกรอบระยะเวลาหรือระบบระเบียบของตัวเอง เป้าหมายชัดเจน การกระทำชัดเจน อย่างเงี้ย คนคนนี้นะ ชอบก็ยังไงคิดยังไงพูดอย่างนั้นเลย ไม่มีแอป <laughs> คนคนนี้ข้อดีของเขาแอปไม่ได้ค่ะ พูดคิดยังไงพูดอย่างนั้น แล้วก็ Tower บางทีเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บเงียบ เก็บงำความรู้สึก นะ ถึงเขาอะ ถึงได้บอกไงว่าเขาอะข้างนอกดูสดใส แต่ข้างในเขาอะมีความ มีความเขาเรียกว่าอะไรเก็บความรู้สึกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก The Tower นะคะ เก็บเงียบร้องไห้หรือมีน้ำตาเนี่ยจะไม่ให้ใครเห็นเลย เพราะเขาจะค่อนข้างเข้มแข็งมากๆนะคะ ไม่อ่อนแอไม่หยวบหยาบไม่แสดง อะไรที่ทำให้คนรอบข้างอะรู้สึกเป็นห่วงเขา เขาจะแสดงความจริงจังจริงใจแล้วก็เป็นคนที่มี passion แล้วก็เป้าหมายที่มันชัดเจนกับตัวเขามากๆ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เรียนรู้ไว หัวไว สมองไว เก็บนะ เก็บเงียบ สิ่งที่มันเศร้าอยู่ในใจอยู่ตลอดเนี่ยมันเก็บเงียบ เก็บความรู้สึกที่มันอีกด้านหนึ่งของเขา ด้านหนึ่งของเขาอ่ะมักจะไม่ค่อยมีใครได้เห็น นะคะ แต่คนที่ได้เห็นก็คือตัวคุณ เขาก็คุณเนี่ยดีลกันอยู่ตลอดแหละค่ะ ดีลกันอยู่คุยกันอยู่ อยู่ห่างไกลกันด้วยนะ มีคนอยู่ห่างไกลกันด้วยนะอาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือต่างจังหวัด หรือเขาไปประชุมงาน อะไรก็ตามตอนเนี้ยอาจจะมีพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ได้รับการแก้ไขหรือไม่ได้เคลียร์กัน งอนกัน หรืองอนกันเป็นประจำด้วย <laughs> เขาทำให้คุณงอนหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้นะ อาจารย์ว่าเขาทำให้คุณงอนอยู่นะ แล้วเขาก็คิดมาก และคำพูดของเขาอ่ะมันเป็นคนตรง King of Pentacles นะคะ เห็นไหมคะ ราชาถือเหรียญคนเนี้ย คือข้างนอกดูสดใส ข้างในตาติ้งโหน่งอ่ะ เหมือนแบบในเบื้องลึกในใจเขา หรือดูแววตาของเขาอ่ะ มันก็เหมือนจะเศร้าๆเหมือนกันนะ เหมือนจะเศร้าๆ อยากจะพูด หรืออธิบายในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ณช่วงปัจจุบันเนี้ย อยากจะให้ใครสักคน เข้ามาเติมเต็มหรือรับ รู้ถึงเรื่องราวที่ตัวเองกำลังคิดอยู่ตรงช่วงบริบทตรงนี้ เขาอยากจะให้ใครอ่ะเข้ามาโอบกอดเขาหรือให้กำลังใจเขา ในช่วงนี้นะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยล้าเหลือเกิน เขาท้อแท้มากๆเลย และอยากจะ ต้องการกำลังใจจากคนคนนั้นน่ะ คนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครหรอก คือตัวคุณบางครั้งอะ อารมณ์เนาะ ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ มีคำพูด มีสิ่งที่มันมีกิมมิกอะที่มันละเอียดอ่อนกันจริงๆ แต่ว่าบางทีไม่ได้รับการแก้ไขหรือเยียวยาโดยด่วน ทั้งคุณและเขาอะจะเป็นอะไรที่เป็นเหมือนแบบเป็นคน ตรงๆเหมือนกัน แล้วก็การพูดการจาความหวานอะมันจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าในสิ่งที่คุณพูดออกไปหรือเปล่งออกไปกับเขาเนี่ย ทุกคำพูดของคุณน่ะ เขาอะสนใจรายละเอียดของคุณนะ แต่เขาแค่ไม่ได้แสดงออกว่าเขาอะรู้สึกยังไงมากแค่นั้นเอง เพราะว่าตัวเขาเองอะก็ไม่ได้กระทำหรือให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะได้รับสิ่งตรงนั้นกับเขา เขาก็เลยเรียกร้องจากคุณไม่ได้นะคะ ตรงนี้เขาค่อนข้างคิดมากนะ แล้วก็ The World นะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ใบที่ 21 นะคะ ในสำรับเนี่ยจะเป็นไพ่ที่โดดเด่นมาก ตัวเขาเองอะถึงแม้ตอนนี้จะมีสังคมที่รอบข้างของเขาอะโอ้โหดีมากๆเลย มีคน support เขานะ โดยเฉพาะครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานร่วมทีมงานเจ้านายเมตตา แต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะได้การรับ support มากเป็นอันดับต้นๆหรืออันดับแรกสำหรับเขาเลย ก็คือตัวคุณ นะคะ เขาเฝ้ามองในสิ่งที่มันเป็นเหมือนอยากจะให้มันเป็นไปได้อะอยากจะค้นใจคุณ อยากจะได้ใจคุณ นะคะ ณช่วงบริบทตรงเนี้ย นะคะ เขาอยากได้ เขาอยากเหมือนตอบโจทย์ตรงเนี้ย เขาเฝ้ามองนะคะ เห็นผู้หญิงคนนี้ปะเขากำลังเฝ้ามองในสิ่งที่เขาต้องการก็คือ เขาอยากให้คุณอะแสดงความรักกับเขาหรือแสดงความอ่อนโยนกับเขาบ้าง หรือต้องการให้คุณแบบ มีคำพูดดีๆ หรือหวานๆให้เขานะคะ ตอนนี้ชั่วโมงนี้เขารู้สึกท้อแท้อ่อนแอ เหมือนพลังงานของเขาที่มีอยู่ตอนนี้มันหดหายหรือจืดจางไปนะคะ คุณกับเขาคุยกันน้อยลงหรือมีอะไรที่ดีลกันน้อยลงมากในช่วงนี้ จะด้วยระยะทาง ของเขาระหว่างคุณกับเขา จะด้วยภาษาที่เป็นคนต่างภาษาต่างชาติ จะด้วยความเป็นอยู่วิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์บางไลฟ์สไตล์ของคุณกับเขา มันทำให้ทั้งคุณและเขามีมุมมองที่มันค่อนข้างที่ เรียบๆ และคุณกับเขาสิ่งที่เหมือนกันคือใจร้อน และพูดตรง แล้วพอเป็นการพูดตรงออกไปอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นคนที่คิด ตอนนี้คุณพูดตรงๆกับเขา และค่อนข้างที่จะหนัก เขาเก็บคำพูดของคุณไปคิด ตอนนี้นะ เขาเก็บคำพูดของคุณไปคิด ไปทบทวนถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น ปัญหาที่มันต้องได้รับการแก้ไขอย่างโดยด่วน ณ ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาก็มองว่ามันอาจจะไม่ได้ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเป็นเรื่องที่มันเหมือนแบบตัวเขาอะก็ต้องปรับบ้างนะ ตัวเขาเองอะก็ต้องปรับบ้าง ไม่ใช่ไม่ปรับเลย ไม่ใช่ไม่ปรับเลย เขาก็ต้องปรับเหมือนกัน เพราะว่าตัวเขาเองก็หลายอย่างค่ะ หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นระบบระเบียบแบบแผนกระบวนการในการใช้ชีวิตเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีอะไรที่มันอิสระเกินไปนะคะ เขาอะมานั่งคิดทบทวนแล้ว เฮ้ย ปัญหาเนี้ย ปัญหาบางปัญหาที่มันจะได้รับการแก้ไขอะ ตอนแรกอะ ก็ มันต้องเป็นตัวเขาก่อน มันต้องเป็นตัวเขาก่อนที่ต้องแก้ไขโดยด่วน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว แล้วก็มันก็เหมือนแบบ เขาต้องใช้ความละมุนละม่อมมากๆเข้าหาคุณ เพราะคุณใจแข็งมากๆในช่วงนี้คุณเหมือนแบบ พูด คำเดียวเลย แล้วก็ ไม่ได้สนใจใยดีเขาในช่วงนี้ แต่ว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันก็ถามว่ามันไปต่อกันได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยัง มีกิมมิคที่มันยังไม่ได้ละเอียดมากอะค่ะ คง ถึงเวลาแล้วที่ตัวเขาเองจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณคือเขาอะอยากจะ หลุดพ้น พันธนาการ The Hangman อะก็คือเขาอยากจะหลุดพ้นจากความเศร้าตรงนี้ออกไป แล้วก็อยากจะหลุดพ้นจากคำพูดตรงๆของคุณออกไป บางครั้งคำพูดของคุณนะมันจี๊ดเหลือเกิน มันทำให้เขาคิดหลายอย่างเหมือนกัน เฮ้ย บางครั้งเขาแบบไม่รู้ตัวเลยนะว่าตัวเขาเองจริงๆแล้วแท้จริงแล้วอะเขาเป็นคนแบบนี้เองเหรอ อ๋อ คุณคิดกับเขาแบบนี้ เขาเลยหันมามองตัวเองว่าตัวเขาเองต้องปรับมาก ปรับในระดับหนึ่งเลยแหละ ถ้าไม่ปรับเนี่ยนะ มันจะต้องมีเหตุการณ์ที่มันเป็นเหมือนแบบคุณน่ะ จะต้องไม่อยู่กับเขาแน่ๆเลย เพราะว่าเขารู้ว่าการที่คุณตรงอ่ะ การที่คุณก็เป็นคนตรงอ่ะ แล้วเขาก็เป็นคนตรงอ่ะ ถ้าเขาไม่ปรับ เขาอะรู้หัวใจตัวเองว่า จริงๆแล้วแท้แน่จริงแล้วว่าเขาอะต้องการคุณ เขาถึงได้ยอมปรับ เพราะว่าคุณน่ะไม่ได้มีเรื่องที่มัน ไม่ดีหรือเสียหายอะไรเลย เพราะคุณน่ะมีส่วนดีที่มันเยอะมากกว่าเขาด้วยซ้ำ คุณถึงคุณจะเป็นคนพูดตรงที่พูดตรงบางครั้งก็ไม่ได้คิดนะคะ ในมุมมองของเขา แต่คุณน่ะมีแต่ความพูดตรงที่มีเหตุผล ถ้าคุณพูดกับเขา คุณอาจจะพูดตรงกับคนอื่น พูดหยอกล้อพูดเล่น แต่คุณน่ะพูดกับเขาในทิศทางที่มันเป็นประโยชน์ มีสาระ มีข้อความดีๆ หรือมี สิ่งที่มันเป็นเรื่องราวหรือสตอรี่อะไรหลายๆอย่าง สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่ากระบวนการความคิดความรู้สึกหรือสิ่งที่มันเกิด มันต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนโดยตัวเขาเองนะคะ เขารู้ตัวเอง เขารู้หัวใจตัวเอง หรือรู้คำพูดของเอง การกระทำบางการกระทำของเขาอ่ะ เขาไม่น่ารักหรอก เขาจะ The Fool มากเกินไป แล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำ คิดพอทำแล้วนะคะ พอทำแล้วผลการกระทำที่ได้ก็คือเขารู้สึกเศร้าอยู่คนเดียว แต่ตัวคุณเนี่ยกลับเข้มแข็งกลับร่าเริง มากขึ้นกลับแบบไม่ได้สนใจเขาอย่างที่ควร ตัวเขาเองอ่ะเลยหันกลับมามองตัวเองว่า มันก็จริงนะ ถ้าเขาอ่ะจะไม่สนใจหรือเขาจะสนใจเราอ่ะ มันก็ด้วยพฤติกรรมของตัวเราล้วนๆหรือตัวเองล้วนๆ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ก่อเกิดกำเนิดในตัวเขา สิ่งที่เขาอยากบอกคุณเนาะว่าเขาอ่ะ บางครั้งนะที่รักเขาอาจจะ ใช้ชีวิตอิสระมากเกินไป มันก็ไม่ดี เขาอยากจะปรับตัวเพื่อคุณ อยากจะปรับตัว อยากจะศึกษาในความรักครั้งนี้ให้มันมากขึ้น อยากจะสนใจ อยากจะดูแลคุณน่ะให้ได้เทียบเท่ากับสิ่งที่คุณดูแลเขา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดน่ะ เพราะตัวเขา เขารู้ตัวนะคะ เพราะตัวเขาแล้วก็เนี่ยครุ่นคิด จะทำยังไงดีนะ ถึงจะทำให้ความรักครั้งนี้มันดีได้ ดีได้ หรือดีลได้ หรือผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปตรงนี้ มันเริ่มต้นจากตัวเขาเลย ตอนเนี้ย เริ่มต้นจากตัวเขา เขาอะไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับความรักครั้งนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่า คุณน่ะจะให้โอกาสเขามากมายหรือ 100% เพราะว่าเขารู้ตัวว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันเหมือนแบบ มันก็เกินนะ บางครั้งอะ <laughs> บางครั้งความเป็นตัวของตัวเองของเขาอะ ความอารมณ์ร้อนของเขาแหละ มันก็ เกินที่ใครจะอยู่กับเขาได้ ตอนนี้ช่วงนี้เขารู้เลยแหละว่า คนที่จะอยู่กับเขาหรือฮีลกับเขาหรือดึงเขาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเป็นตัวคุณ นะคะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาไปจากคุณไม่ได้ เขานั่งครุ่นคิด เขาครุ่นคิดอยู่ตลอด ถึงเขาจะเป็นธาตุลมที่เป็นคนตรงเห็นไหมคะ มีดาบอยู่ข้างบนน่ะ แต่ดันมีตาชั่งด้วย แล้วก็มีค้อนหนักแน่นเนี่ย ช่วงเนี้ยไม่ยอมใครนะ คนนี้นะเกิดมาเพื่อไม่ยอมใครหรอก แต่บังเอิญต้องยอมคุณ ยอมคุณ เพราะว่า คุณไม่ได้มีสิ่งที่มันแบบ ไม่ดีเลยอะ Chariot The Chariot ก็คือคุณก็ปล่อยให้เขาดำเนินชีวิตอย่างสบายๆ เรียบง่าย คุณไม่กะเกณฑ์ คุณไม่วุ่นวาย คุณไม่ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับเขาอะ สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ น้อยคนนักอะจะเจอคนที่แบบนี้จริงๆ ซึ่งตัวเขาอะรู้ 100% เลยว่าตัวเขาอะจริงๆแล้วอะ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง กิมมิค Chariot ก็คือผู้หญิงคนนี้พร้อมที่จะเป็นนักรบหรือสู้ต่อสู้อยู่ด่านหน้าให้กับใครบางคนเพื่อคนรัก นะคะ เปรียบเสมือนตัวคุณนะที่เขามองก็คือคุณนะอยู่ด่านหน้าเลย ในบางครั้งหลายๆเรื่องอ่ะเขาแก้ปัญหาคนเดียวมันไม่ได้จริงๆ มันต้องได้รับการแก้ไขจากตัวคุณด้วย ซึ่งกำลังใจจากคุณอ่ะมันคือสิ่งสำคัญ แต่แม้ดันมาดื้อเอง ดันมาไม่น่ารักเองแบบเนี้ย มันก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเอง แล้วก็อยากจะ คือมันคว่ำถ้วยไว้ใช่ไหม 5 ถ้วยเนี่ยมันคว่ำลง ซึ่งน้ำความรักของคุณนี่มันเปรียบเสมือนว่าถ้วยอ่ะน้ำที่มันอยู่เติมเต็มมันหล่นออกมา แต่ยังดียังเหลืออีก1ถ้วยหนึ่งก็คือใจของคุณอ่ะยังมีให้เขาอีกห้องหนึ่งเขารู้ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้ตัดเยื่อใยจากเขาเลย แต่คุณแค่นิ่งมองเฉยให้เขา ทำในสิ่งที่เขาต้องการ พอเขาทดสอบในสิ่งที่เขาต้องการหรือทำในสิ่งต้องการแล้ว มันไม่ได้ตอบโจทย์เขาแบบเนี้ย เขาเลยหันกลับมาใหม่ เขาอยากจะหงายถ้วยทีละใบให้มันเต็ม เพื่อที่จะให้ความรักของคุณกับเขามันเต็ม อะไรที่ แก้ไขได้โดยด่วนเขาจะทำ อะไรที่เขาทำให้ความรักของคุณกับเขาอะรู้สึกดีกันทั้งคู่ เขาจะยอมทำนะคะ เขาจะไม่ยอมเป็นคนเดิม เขาจะปรับเปลี่ยนเป็นคนใหม่ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้เลย เขาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เพื่อคุณ เขาจะทำความดี เขาจะเป็นคนที่ทำความดีแล้วมีประโยชน์ มีสาระ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดมาก ไม่วีนไม่เหวี่ยงกับคุณเนี่ย อันเนี้ยนะ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่น่ารักเลย ที่รักขอร้องได้ไหม อย่าไปจากเขาหรืออย่านอยเขาเลย ถึงแม้เขาจะเป็นคนแบบนี้ แต่เขาก็รักคุณคนเดียว เขามองคุณคนเดียวนะ มีตัวเลือกนะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกค่อนข้างจ๋าเลย ไม่ใช่มีเพียงแค่คุณนะ เขามีตัวเลือกนะ แต่เขาไม่เลือก เพราะว่าอะไร เพราะว่าหัวใจอ่ะมันอยู่ที่คุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณ เขามีหัวใจทั้ง4ห้องให้กับคุณ นะคะ บางครั้งน่ะ การที่คุณคิดเองเออเองอ่ะ มันก็ไม่จริงเสมอไป ตัวเขาคิดแบบนี้เลย เขาก็ปล่อยให้คุณคิด เพราะคุณเป็นคนดื้อ เป็นคนดื้อรั้น ต้องเจอกับตัวเอง ตัวคุณน่ะถึงจะยอมลง ฉะนั้นคุณไม่ยอมลงหรอก ถ้าคุณไม่ได้เจอในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ ตัวเองได้ผลกระทบ ครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งที่คุณได้เจอแล้ว คุณก็คิดอยู่เลยว่า ถ้าคุณกลับมาหรือทำเป็นคนน่ารักจริงๆ หรือเป็นคนอ่อนโยนจริงๆอ่ะ ตัว เขาหรือตัวคุณอย่างเงี้ย มันก็พร้อมที่จะไปให้กันได้ ตัวคุณน่ะมันน่ารักอยู่แล้วล่ะ แต่ตัวเขานี่สิ มันเหมือนแบบเขาต้องปรับอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ในการรอคอยครั้งเนี้ย มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกค่ะ ในเรื่องความรักของคุณกับเขา มันมีเรื่องที่ต้องปรับกันอีกเยอะ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือเขาอยากจะปรับตัวเองเพื่อคุณ เพราะเขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่า จริงๆแล้วอะ คนที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอดหรือจับมือ ไม่เคยปล่อยมือเขาเลยอะ ก็คือตัวคุณ การก่อร่างสร้างตัวนะคะ ของความรัก ความมั่นคงของคุณ Emperor คุณเปรียบเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็ที่มันกำลังเจริญเติบโตมีราก นะคะ ที่ยึดไว้ ยึดตัวเขาไว้ ยึดสิ่งต่างๆไว้ ถึงแม้รากที่กำลังชอนชัยเนี่ย อาหารที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีแล้ว ก็เปรียบเสมือนตอนเนี้ย คุณไม่ค่อยได้รับ ความรักจากเขา เขาว่ารู้ดี เขาถึงได้บอก เฮ้ย ไหนๆก็มีพื้นฐานที่มันความรักที่มันดีแล้วอะ ทำไมตัวเขาเองถึงปล่อยปละละเลยคุณได้ขนาดนี้ ถ้าเขาปล่อยปละละเลย แน่นอนค่ะ ต้นไม้มันก็จะแห้งเหี่ยว ก็เปรียบเสมือนว่าตัวเขาเองอะ จะต้องเสียคุณไปแน่ๆ จะต้องมาเริ่มก่อร่างสร้างตัวกับคนใหม่ ซึ่ง การก่อร่างสร้างตัวใหม่หรือความรู้สึกใหม่ๆแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่ามันจะใช้ความรู้สึกแบบนี้กับใครง่ายๆ ฉะนั้นเขาคิดเลยว่าสิ่งที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย มันจะต้อง Enjoy โอเค ปรับนิสัยกันและกัน ให้จงได้ค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเหมือนแบบเขาลิขิตให้คุณกับเขาได้เจอกัน แล้วก็ต้องมาช่วยเหลือกัน ทั้งคุณและเขาอ่ะเจอกันมาก่อนและเขาก็เคยเจอคุณ คุณก็เคยเจอเขา ถ้าคุณเชื่อเรื่องอดีตชาตินะคะ บันไดขั้นเนี้ยมันจะเป็นบันไดขั้นสำเร็จมากๆ ถ้าคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดึง latitude ใช้พลังงานด้านบวกของคุณกับเขาให้จงได้ เขาเป็นคนที่มีพลังงานด้านบวก มากๆ คุณก็เป็นคนที่มีพลังงานด้านบวก ฉะนั้นพลังงานด้านบวกมันจะเกิดกัน แต่ว่าต้องลดลาวาศอกตัวเขาเนี่ย บอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคือเขาพร้อมที่จะลดลาวาศอก เขาพร้อมที่จะเหมือนแบบเชื่อฟังคุณเหมือนแมวตัวเล็กๆนะคะ เพียงแค่ขอให้คุณได้บอกเขา แล้วก็เพียงขอให้คุณได้ใส่ใจเขารายละเอียดเขา เพราะเขารู้สึกอบอุ่นจังเลยเนี่ย คุณเหมือนแม่เลยอะ เหมือนพ่อเหมือนแม่เป็นทุกอย่างในครอบครัวเขา สิ่งที่เขาอยากบอกขอบคุณมากนะที่อยู่เคียงข้างเขา ถึงเขาจะเป็นคนไม่ค่อยน่ารักเลย เอาแต่ใจ ขี้ดื้อ ขี้โมโห ขี้โวยวาย หรือพูดตรงๆกับคุณ คุณก็ไม่ยอมจากไปไหน แต่ครั้งนี้มันเป็นความนิ่งของคุณที่มันเป็นแบบจากคนพูด คุณอะจากเป็นคนที่พูด เป็นคนที่ใส่ใจเขามากขึ้น แต่คุณกลับเป็นคนที่นิ่งอะ นิ่งแล้วมันมองยากอะ แล้วเขาก็กลัวความนิ่งของคุณมากนะคะ ในช่วงนี้ เขากลัวความนิ่ง เขากลัวความนิ่งของคุณ เขากลัวสิ่งที่เขาแบบเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย มันจะต้องเสียคนรักที่ดีๆไป หรือคนดีๆไปอย่างเงี้ย เขาทำใจไม่ได้หรือเขา ไม่ได้เลย ฉะนั้นเขาจะปรับปรุงตัว เขาจะปิดสิ่งต่างๆ ไม่ให้บล็อกไปเลย ไม่ให้ตัวเองหรือไม่ให้ทำอะไรไม่ดีนะคะ ขอเพียงแค่คุณให้โอกาสและให้อภัยเขาเนี่ยค่ะ มันก็เป็นถ้วยที่มันแบบมีถ้วยไหม แล้วก็มีเหรียญที่มันอยู่ข้างบนอ่ะ คือมันมั่งเขาจะ แน่นอนค่ะ เวลาเขามีอะไรเขาจะบอกคุณเป็นคนแรก แล้วก็จะเชื่อฟังคุณเหมือนแต่ก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานนี้นะคะ แรนดอมนี้เป็นของคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เขาอยากเป็นคนน่ารัก เขาอยากให้คุณอ่อนโยนกับเขา เขาอยากให้คุณ กลับมารักเขาเหมือนเดิม แล้วก็มองเขา เขาจะยอมทำให้กับคุณ จะยอมเป็นคนน่ารักแบบนี้ แล้วก็จะยอมเชื่อฟัง ทั้งๆที่เขาก็เหมือนแบบบางเรื่องมันก็ขัดใจเขา ครั้งนี้แหละค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาอะเป็นเดอะสตาร์จริงๆ แล้วก็เป็นคนใหม่สำหรับคุณ เขาจะไม่พูดร่ำทำเพลงและในชั่วโมงนี้เขาจะเปลี่ยน ตั้งแต่คุณดูแรนดอมนี้เลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดก็ดี การกระทำก็ดี หรือสิ่งที่เขาได้ทำแล้วมันทำให้รู้สึกว่า ไม่โอเค เขาจะเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เขาสัญญาว่าเขาจะทำความรักครั้งนี้ให้มันดีขึ้น แล้วก็ให้มันพัฒนาเติบโตไปมากขึ้น เพียงแค่ขอให้คุณให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาคิดแล้วก็มันจะไม่อยากจะมาวนเวียนในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องแบบนี้แล้ว แล้วก็อยากจะให้คุณจับมือนะคะ พร้อมที่จับมือไปกับเขา Lover ก็คือความรักมากของเขานะคะ ความรักของเขาอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาหรือเหมือนคู่คนอื่นเขา แต่เขาก็รักคุณนะคะ เขารักคุณ เขาพร้อมที่จะรับปัญหาไปกับคุณ และพร้อมที่จะปรับตัวเองเพื่อคุณ พลังงานนี้แรนดอมนี้เป็นของคุณค่ะนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคือความรัก ความหวังดี ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังอยู่เป็นมิตร อยู่ร่วมกับเขา ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน อุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะคุณด้วย คุณทำให้ใจฟู คุณทำให้ใจมันดีขึ้นนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณเช่นกันค่ะที่ดูจนจบนะ พลังงานนี้เป็นของคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าซีเรียสหรือเครียดนะคะ เป็นการเล่าเรื่องไพ่ค่ะนะคะ รับพลังงานดีๆกลับไปแล้วก็คิดบวก คิดดี พูดดีทำดี สิ่งดีๆที่จากการดูเนี่ย มันจะช่วยทำให้คุณใจฟู แล้วก็มีพละกำลังกายและใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้น วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ